สวัสดีค่ะ เมนูใหม่ของ Chica Cafe มาอีกแล้ว นี่นี่อันนี้นะคะ เป็นเมนูที่แม่ชอบมาก มีแล้วเดี๋ยวจะสั่งกินทุกวันเลยได้ไหม
มันคืออะไรคะ
มันคือพายไก่
ผิด
พัฟไก่
ผิด
เรียกว่าอะไรดี
เออจริงๆมันเป็นพายไก่สไตล์ฝรั่งเศสแบบ deconstruct หรือว่าแบบ dip แม่เรียกว่าแบบอะไรดี
ช่วยกันตั้งชื่อนิดนึงไหม
แบบไม่ แบบไม่ธรรมดาอืม
แบบไม่ได้ก็คือปกติพายไก่อ่ะ มันก็คือจะเป็นแป้งพัฟแล้วเอาเอาซอสไก่ซอสขาวอ่ะเอาไว้ข้างในแล้วห่อใช่ไหม
ยัดใส่ ซึ่งผลที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงคะ
แต่ซึ่ง มันก็ทุกๆร้านทำแบบนี้ร้านเรา
มันจะบางทีมันจะแฉะแฉะมันจะไม่กรอบ
อ่าแล้วป้าเลยแบบไม่ได้ คือเราเคยไปกินร้านหนึ่งอ่ะเขาทำสไตล์ฝรั่งแต่เขาจะทำเป็นถ้วย
นี่ดู
แล้วเอาซอสตักใส่ข้างหน้ามัน แต่ป้าบอกว่าอย่างนั้นมันก็ยังแฉะอยู่ ฉะนั้นเนี่ยเราแยกส่วนเลย deconstruct ก็คืออันเนี้ยเป็นซอสซอสไก่ที่มันจะอยู่ในพัฟไก่อ่ะแต่เราเอามาไว้ข้างนอก แล้วตัวพัฟเราก็อบสกรอบขนาดนี้เลย เป็นแท่งๆ เลยเรากินแล้วก็ใช้ dip เอา
อืมถามสไตล์ฝรั่งเศสคืออะไรสไตล์ฝรั่งเศสคืออย่างแรกคือแป้งอ่ะแป้งก็จะมีความเป็นชั้นๆฟูกรอบเบาหน่อยป่ะ
นี่
อ่าจะไม่เหมือนกับพายไก่สไตล์อเมริกันอ่าแล้วก็ตัวตัวตัวซอสไก่เนี่ยสไตล์ฝรั่งเศสก็คือจะเน้นแบบว่าเนยชีสดีแล้วก็ตัวเขาเรียกมีคือมันทำมาจากพวก bechamel sauce มันจะไม่เหมือนอเมริกันที่ทำมาจากนม
คนละแบบอ่าแล้วก็อันนี้จะแบบเหลวๆหน่อย
แป้งคนละแบบกัน เสร็จแล้วโรยชีสด้วยค่ะพาร์เมซานชีส
เหลวๆ อ่า จริงๆ เมื่อกี้เนี้ยก็ตอนตอนที่รอถ่ายแอบไปกินเศษแป้งที่นี่อีไก่ตัดเป็นชิ้นสวยงามเนี่ย
กรอบมาก
อุ้ยแค่แป้งเฉยๆยังไม่ได้จิ้มพายเลยเอ้ยยังไม่จิ้มซอสเลยอร่อยแล้วอ่ะมีลูกค้ามาด้านนอกนะเยอะ เราก็เลยแบบมารีวิวข้างใน ซึ่งถ่ายๆไปก็จะต้องสวับไปทำอาหารทำอะไรให้ลูกค้าก็มันจะถ่ายๆหยุดๆจะงงนิดนึงอ่ะอ่ะเมื่อกี้ถึงไหนแล้วอ่ะ
ไปไม่รู้พูดอย่างอันนี้ในซอสไก่ของเราเนี่ยมีโรยพาร์เมซานชีสด้วยนะแล้วก็มีพาร์เมซานเอ้ยไม่ใช่เราเรียกว่าอะไรนะ
อืม ไอ้แดงๆไอ้แดงเขียวๆพูดผิด
พาสลีย์อ่า พาสลีย์แล้วก็พริกไทยสามสีอืม
อืมอ่ะจิ้มเลยนะ แล้วตัวเนี้ยก็จะมีเครื่องเทศ herb โรยเหมือนกัน
ใช่สไตล์ฝรั่งเศสจะเน้นเครื่องเทศ
ซึ่ง ซึ่งเมื่อกี้นี้ลองชิมแบบนี้เพียวๆแล้วที่เหลือเศษอร่อยมาก ตอนนี้จะลองกินแบบกับอันนี้ดู อันนี้ต้องคลุกก่อน
อ้าวไม่ใช้ช้อนตักเหรอะคะ
อ้าวก็เธอบอกว่า dip มา
ได้ได้ครับ
dip ก็ต้องอย่างงี้ป้า อืม อืม อร่อย อร่อยมาก
จริงใจหรือเปล่า
ตึงใจ
คือแบบเนี้ยยังไงก็กรอบถูกไหมไม่มีทางที่จะมีแป้งใหญ่ๆแฉะๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใช่มันกรอบ อืม เพราะพายไก่บางทีข้างในมันจะใหญ่ๆใช่ป่ะอืมอันนี้อร่อยเลยอ่ะ
อืม อ่าอธิบายสิคะตัวแป้งไงกรอบไหมมีความเป็นหลายชั้นไหม
กรอบมากกรอบมาก แล้วก็นี่จริงไว้พักหนึ่งแล้วนะ เพราะว่าเราแบบเราทำนู่นทำนี่
ทิ้งไว้เป็นชั่วโมงแล้วอ่ะไม่พักหรอก
อืมทิ้งไว้นานมากจะรีวิวตั้งนานละแล้วอันนี้ก็คือ
ความพาร์เมซานก่อนเป็นไงฮะ
อืมหอมเนยเอ้ยหอมชีสเลย
คือไอตัวซอสไก่ที่บ้าทำอ่ะก็มีการใส่พาร์เมซานไปแล้วนะเยอะมากแล้วก็ตอนจะเสิร์ฟเราก็ใส่
อืม หอม
top ไปอีกอืม
แล้วก็ในนี้ก็จะมีเป็นมันฝรั่งแครอท
อ่าใช่แล้วก็ไก่
แล้วก็เห็ดเหรอ เห็ดหรืออะไรไก่
เอาจริงนะป้าจำไม่ได้
ไม่ จำไม่
มีเห็ดไหมอ่ะครับ
<laughs> เวลาเสิร์ฟลูกค้าต้องมีช้อนเล็กๆไปให้ด้วยเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อืม
เฮ้ยแม่หามีเห็ดไหมเรา
เราจำไม่ได้เอ๊ะเราไม่รู้อ่ะมีไหมอ่ะ เออ
อยากได้เห็ดไหมล่ะ
ไม่อยากไม่ชอบ ไม่มีหรอก
ไม่มีนะ
มีไก่นี่ไงมีองค์ประกอบที่เราชอบมั้งเลย อืม
แต่ว่าไอ้ซอสหม้อเนี้ยป้าใช้ไก่บดซึ่งต่อไปป้าว่าจะใช้ไก่หั่นเต๋า
ไก่ดิบ อืมอืมดีกว่า
ไก่หั่นเต๋าจะดีกว่ามันจะได้แบบมีความเป็นเนื้อไก่มากขึ้นอืม
อืม ใช่ อร่อยอ่ะ
ปริมาณซอสโอเคไหม ปริมาณไส้อ่ะ
หมายถึงว่าให้เยอะไปเปล่าเหรอ
อืม
อืม ก็เยอะอยู่นะแต่เราชอบกินเปล่าๆก็ได้
อ้าว อย่างนั้นเลยเหรอ
อืม
ก็ให้ประมาณนี้นะ
อืม
ก็ไส้มันจะเยอะกว่าไส้พายไก่อันชิ้นหนึ่งอยู่แล้วล่ะเยอะเยอะกว่าเยอะเลยอะ
อืม อืม อืมเยอะกว่าเยอะเลยอ่ะ
เพราะอย่างพายไก่บางร้านเนี่ยมันไส้มันแบบ
ไส้น้อยเนี่ย
เอียงไปอยู่ด้านหนึ่งอย่างเงี้ยกัดไปครึ่งหนึ่งเราเจอไส้
ถ้าบอกว่า จะบอกว่า ล่าสุดอะเมื่อก่อนอะไม่ใช่ล่าสุดเมื่อก่อนอะเราเราเปิดร้านใหม่ๆเราจะขายเป็น pot pie ซึ่งใช้ไส้อะเอ้ยใช้ pot pie ที่เรารับมา
ผัดไทยพายไก่
มันแห้งมากพายไก่ chicken pot pie ไส้แบบผ่ามามันแห้งกักไปหมดเลยอะแล้วลูกค้าก็บ่นว่าแบบมันไส้มันไม่ชุ่มฉ่ำไม่อะไรแบบนี่เดี๋ยวลูกค้าถ้าดูอยู่นะคะขอเชิญมาชิมใหม่
ถ้าคุณจะช็อก
อันนี้จะเป็น ไส้แบบชุ่มฉ่ำมากเยอะจุกๆเลย เลยบอกลูกค้าไปเหมือนกันว่า เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังพัฒนาสูตรอยู่ค่ะเดี๋ยวรับรองทำให้ดีๆใหม่เลยอะไรอย่างเงี้ย อืมเหมือนพายไส้กรอกก็เหมือนกันตอนแรกรับมาแล้วแบบ ไม่ได้ไส้กรอกกุดกว่าพาย
อืม
รับไม่ได้จริงๆ
เพราะพายไส้กรอกที่เราทำขายดีมาก
<laughs> อืม
ขายดีมาก
ขายดีมากแบบ
อืม
ขายดีทั้งที่ร้านและแบบสั่ง Grab อะไรอย่างเงี้ยสั่ง Delivery อ่ะอืม
อืม
แต่ป้ากินไหม
อันไหนอร่อยกันคะระหว่างพายไส้กรอกซอส Giant Sausage กับ
กับ
อ่า
บอกไม่ได้ชอบทั้งสองอย่างคือแม่เป็นคนชอบกินพายไส้กรอกมากพับไส้กรอกป้าก็เห็นที่อยากซื้อ
พายไก่ อืม
แล้วก็พายไก่ก็ชอบกินอยู่สองอย่างนั่นแหละที่ชอบมากๆอ่ะอืมเพราะนั้นแบบ
อืม
เป็นของโปรดทั้งสองอย่างเลยอ่ะ
อ่ะตั้งชื่อค่ะแม่
นี่ตั้งชื่อแล้วให้ผู้ช่วยตั้งผู้ช่วยตั้งมายาวมากเลย
เวอร์วังไปไหม
เพื่อแบบ Elon Elongated Chicken Roll Oven <laughs> แค่สั่งยังไม่รู้เรื่องทั้งคนสั่งและคนฟังคนขายและคนซื้องงกันไปหมดตายใครโทรมาคะ
ลูกค้าเร็ว
หรือว่าลูกค้าค่ะมิจฉาชีพโทรมา <laughs> บอกว่าไม่มีค่ะแค่นี้นะคะวางไปเลย
อ่ะตรงชื่ออะไรครับ
อะอะไรนะเอ้า ไปไหนอะ
ไม่เป็นไรแม่ตั้งเองเลยอ่ะ
อ๋อตั้งเองว่าอะไรนะ อ้าวเลยลืมเลย <laughs> มิจฉาชีพโทรมาลืมชื่อ เลยลืมชื่อไปเลย French แบบ <laughs> ถุย French Chicken Puff Stick and Dip
อ่ะขออีกรอบ
French Chicken Puff Stick and Dip
อ่าชื่อไทย
ชื่อไทยพายไก่ Stick and Dip
ไม่มีคำว่าฝรั่งเศสเหรอ
เออพายไก่สไตล์ฝรั่งเศส มันยาวอ่ะ ไม่ต้องฝรั่งเศสได้ไหมพัฟไก่ไม่ไม่พายไม่พาย โอ้ยเอาใหม่เอาใหม่ใหม่
ไม่ ไม่ไม่ปรากฏว่า
French French Chicken Puff Stick and Dip
นั่นโอเคแล้วภาษาไทยอ่ะ
อืม พายไก่สไตล์ฝรั่งเศส Stick and Dip ที่ต้องมี Stick and Dip เพราะมัน stick และ dip
ปรากฏว่าเดี๋ยวคนคิดว่าเห็นชื่อเมนูแล้วสั่งเลยแล้วนึกนึกจินตนาการว่าอยากจะได้เป็นแบบเป็นแบบ
พายไก่
เออพายไก่แบบนั้นแล้วมัน
เอ่อต้องบอกว่า stick and dip
อืมทำไมเขา stick and dip ถ้าทับศัพท์เลย
อืม เออ
ถ้าภาษาไทยของคำว่า stick and dip คือ
แท่งและจิ้ม <laughs> พายไก่สไตล์ฝรั่งเศสแท่งและจิ้ม ตอนแรกเราตั้งชื่อนี้ด้วยว่าพายไก่จิ้มจิ้มมันง่ายดีพายไก่ที่มันจิ้มจิ้มอ่ะทีนี้ป๊าบอกว่าไม่ได้ชื่อน่าเกลียดมาก
ฮะ ชื่อมันไม่รู้นะคุณแม่
พายไก่จิ้มจิ้มง่ายจะตาย อืมน้องๆมาสั่งอ่ะป๊าจะพิมพ์ว่าพายไก่สไตล์ฝรั่งเศส stick and dip ก็ได้ แต่น้องๆมาสั่งแม่ที่ร้านบอกว่าพายไก่จิ้มจิ้มแม่ก็จะรู้
อืม
<laughs> ดีไหม
อ่ะตรงอร่อยไหม
อร่อยมากเนี่ยกินจะหมดแล้วเกรงใจกลัวป๊าไม่ได้กิน
เอาเลยเอาเลย
เออก็ก็อร่อยมากอร่อยมากลองมาชิมกัน ถ้าเกิดเป็น
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะเราเอาอะไรให้ดู
อืมอะไรอะไร อะไรอ่ะก็คืออันนี้คือที่เราจะเสิร์ฟอ่ะเราเลือกมาว่ามันจะไซส์กว้างประมาณนี้ แล้วเมื่อกี้แม่
นิ้วหนึ่งมะ
อืม ไม่ถึงนะเกือบเกือบแล้วก็แม่กัดไปแล้วคำหนึ่ง
เกือบเกือบ
ตอนแรกเราก็มีการ test ว่าเราจะเอาชิ้นจิ๋วนี้ไหมแต่มันดูเล็กไปหน่อยไหม
ชิ้นจิ๋วนี่แบบถือว่าคำหนึ่งไงจิ้มปุ๊บเอาเข้าปากปุ๊บไม่ต้องกัด
จิ้มกินเลยเหรอ จริงเหรอ
แต่ว่ามันไม่สวยไงฟ้าดู
มันมันไม่สวย อุ้ยตายแล้วอ่ะ มันกรอบมากอ่ะ พอเราตัดมันก็กรุบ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 ร่วงเต็มเลยอ่ะเนี่ย
เนี่ยเข้าปากเลยไม่ต้องกัดอ้าวกัดทำไมอ่ะ
ไม่ได้มันใหญ่ไป
อ๋อใหญ่ไปวันไหนก็ไม่ work
ส่วนอันเนี้ยมันผอมไป พอมันผอมมันมันตักแล้วอันมันอาจจะไม่ค่อยขึ้นมากหรือเปล่า มันไม่สวยอ่ะ
แต่ แต่ยิ่งผอมมันจะได้เพิ่มจำนวนชิ้นนะแล้วมันจะได้ความกรอบเพิ่มขึ้นนะ
อืม ก็จริงแต่ว่ามันมันผอมไปอ่ะ
แต่เราเลือกแบบนี้ใช่ไหม
เพราะว่าเอาเท่านี้กำลังดีไหมคะ
อืม
อืม อืมอร่อยมาก
อ่ะตรง ถ้าคลิปนี้ลงไปแล้วก็ตามมากินกันได้ขายแล้ว
ขายแล้ว ถ้าเกิดลงคลิปแปลว่าขายแล้ว ชุดหนึ่งมีสี่ชิ้นใช่ไหม สี่แท่งแล้วก็ไอ้นี่ถ้วยหนึ่ง อ้าว ตอนแรกป๊าบอกว่าให้เยอะไปไหม <laughs> แม่กินจะหมดอยู่แล้ว อร่อยมาก
ก็เพียงพอใช่ไหม
อืม พอดีเลยเนี่ยสี่ชิ้นพอดี
ไม่เพียงพอสำหรับคนที่ชอบใส่ไส้เยอะๆซึ่งอาจจะไส้เยอะไปสำหรับบางคนทั่วไปถือว่าไส้เยอะมากอืม
อืมอืมอืมอร่อยมาก อืม ชุดละหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาท
ราคา อืม
อืม ก็คือเราว่าโอเคอยู่ เพราะว่ากินแล้วก็แบบอิ่มกินเป็นอาหารเช้าก็ได้นะ
จะบอกว่าป้าเลียนแบบมาจากร้านดังหรูร้านหนึ่งอันนั้นต้องโอ้โหราคาแบบเท่าไหร่อ่ะ
ราคาเขาแบบสองร้อยอัพสองร้อยปลายด้วยมั้งอืม
อืม อืม อ่ะ
ค่ะ โอเคก็
ก็ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าแบบมีที่แรกนะอันเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยคือมีร้านอื่นแต่ร้านอื่นที่เราเคยไปกินมันไม่ใช่เป็นแท่ง
มีร้านอื่นเขาค่อยทำ
dip แบบนี้ถูกไหมล่ะอ่าอันนี้เราทำเป็นแท่ง
อืมอืมเขา
dip เป็นแท่ง
เขาเป็นถ้วยเราก็ตักใส่
ใช่แต่เป็นแท่งก็ dip แบบเนี้ยปาไม่รู้ว่ามีมีที่อื่นไหมนะนี่คิดเอง
ไม่รู้เหมือนกัน
ช่วยคอมเมนต์หน่อยเผื่อใครเจอที่อื่น
อืม อืม
หรือเราเป็นเจ้าแรกของโลก ช่วยกันบอกหน่อยอืม
ไม่รู้เหมือนกันแต่อร่อยมากนะคะ
โอเคแล้วก็เน้นเน้นเน้นอีกทีหนึ่งอันเนี้ยจะมีไก่แล้วก็มีเบคอนต้องบอกก่อนมีเบคอน
อ่ะตามมากินกันค่ะ มีไก่มีมันฝรั่ง อืมอืมอืม
เพราะว่าไอ้ซอสของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมีเบคอนเป็น base เพราะว่าเบคอนมันจะได้ความหอมความอะไรเงี้ยมีไก่แต่ว่ามันไม่ใช่เป็นฮาลาลนะมันมีเบคอนอ่า
อืม อืม คือน้องบางคนอ่ะอ่าเป็นอิสลามแล้วก็ไม่ไม่กินหมู
อืม
เราก็กินไม่ได้น้องก็เสียใจมากแล้วเราตั้งชื่อว่าซอสเนื้อซอสไก่แต่น้องกินไม่ได้ <laughs> หมูขอโทษด้วยหมูว่าไม่ว่าจะเป็นซอสเนื้อซอสไก่ซอสไส้กรอกที่นี่มีหมูหมดขอโทษด้วยนะคะ
เออ เฮ้ยขอโทษเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
หืม
มีเบคอนบอกทำไม่ได้
เฮ้ย
แม่กินมีไหม
อันนี้อร่อยอ่ะอันนี้อร่อย
ไม่มีสิ
นี่ไก่
เดี๋ยวนะ
ซอสขาวมีเบคอนไหมอ่า
อ๋อมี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 
<laughs> มีนี่ไงนี่ไงเห็นอยู่
<laughs>
มีมีนี่ไงนี่ไงนี่อันนี้เบคอนนี่
อ่าถ่ายคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานด้วยกันนะบางทีมัน
มีเบคอน
ตอนเนี้ยมีปาต้องทำไออาหารแบบเนี้ยมีประมาณสิบกว่ารายการแล้วอ่ะ
แล้วทีเนี้ยป๊าก็งง
มันจะมันจะ mix and match นะคล้ายๆกันไปคล้ายๆกันมานะ
อืม
อืมอ่ะ
หมดแล้วเนี่ย
โอเคพอดีเป๊ะเลยนะ
อืมโอเค
ลาไปก่อนนะ
ลากันไปก่อนนะคะบ๊ายบาย